สวัสดีครับ ผมโดนัทปิยณัฏฐ์นะครับ วันนี้พามาดูรถจักร gek นะครับ คุณปู่จากประเทศอเมริกานะครับ ที่การรถไฟใช้มาประมาณเกือบ หกสิบ ปีแล้วนะครับ สี่ศูนย์สองหก นะครับ ซึ่ง gek คันนี้สีใหม่มากๆเลยนะครับ ทุกคนเพิ่งออกวาระมาใหม่เลย ถึงเก่าแต่ยังใหม่อยู่นะครับ ส่วนที่กำลังจะเข้าสถานีอยุธยาในตอนนี้นะครับ คือรถจักรalsthomนะครับ ซึ่งก็เป็นคุณลุงนะครับรองลงมาจากคุณปู่ ซึ่งรถจักรรุ่นนี้นะครับ มีมากที่สุดนะครับในประเทศไทยเลย ส่วนคันนี้นะครับก็คือเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สี่สี่หนึ่งห้า นะครับ ใช้เครื่องพิวสติ๊กนะครับ เครื่องจากรถจักรalsthomเลย
วัยรุ่นเครื่องเดิมนะครับ
ท่านผู้โดยสารทุกท่านใช้รถไฟเป็นการเดินทางของท่าน และคิดว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะนำบริการใช้เครื่องอีกที่สถานีลพบุรีขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ อันนี้คือฝั่งทางด้านหน้ารถจักรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่สถานีลพบุรีแล้วนะครับ เราได้นั่งขบวนนี้มานะครับ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ จากหัวลำโพงปลายทางที่พิษณุโลกนะครับ มาดูขบวนรถออกกันนะครับทุกคน alsthomคันนี้นะครับ ยังเป็นเครื่องเดิมอาจจะมีควันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ พามาดูวัยเก๋าของการรถไฟไทย